สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ เคารพนะครับที่ติดตามบ้านสวนสองพี่น้องนะครับ วันนี้เป็น อี พี ต่อจาก ที่เราได้ทำ แคร่ปลูกผักนะครับโดยกระเบื้องเก่า วันนี้ก็ได้มาทำคอกนะครับโดยใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาดหกหุนนะฮะ ทำคอกนะครับมี ความยาวนะครับ หกเมตรแต่ว่า เราทำโดยการเหลือเผื่อไว้นิดหนึ่งนะฮะก็ไม่ถึงหกเมตรดีนะครับ ซึ่งผมใช้ ท่อ พี วี ซี ขนาดหกหุนจำนวนเจ็ดท่อนด้วยกันนะครับ ข้อต่อ ก็ ยี่สิบนะครับสามทางแล้วก็ต่อ สามทาง เก้าสิบองศาก็แปดตัวนะครับ ใช้ลวดในการยึดตรงนี้นะครับ ตรงกลาง แล้วก็ส่วนที่เป็นข้างบน นะครับใช้ลวดมัดนะครับดูความแข็งแรงก็โอเคนะฮะ ซึ่งก็จะได้ประมาณนี้ครับต้นทุนก็ รวมเบ็ดเสร็จ งบประมาณนี้ผมจะชี้แจงรายละเอียดนะตรงช่องอธิบาย นะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูผลงานไปก่อนนะครับ ว่า เป็นประมาณไหนเนาะ นี่นะครับ พันต้นๆนะครับถ้ารวมทั้ง เอ่อปลอกบ่อด้วยนะครับซึ่งผมซื้อมาในราคามือสองแปดสิบบาทแล้วก็กระเบื้องเก่า นะครับก็แผ่นละสิบบาท นะฮะ ประมาณพันกว่าบาทรวมรวมไปเสร็จเดี๋ยวยังไงผมจะรวมอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นว่า ผมไม่ได้จับระดับน้ำนะครับจะมี ความโค้งตรงนี้นะฮะ นี่ครับ จะมีความโค้งนะครับมีความสูงกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็โค้งลง นะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าเราจะทำให้สวยงามนะครับ ก็ต้องมีการจับระดับน้ำให้มันเสมอกัน นะฮะเพื่อที่จะ ให้มีความสวยงามเนาะ แต่ถามว่าความคงทนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน สักชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะเอาสแลนขึ้น นะครับพร้อมทั้งใส่ดินหมักดินไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะลงปลูกพืชปลูกผักนะครับ มองเห็นโค้งเลยนะครับนี่ <laughs> ไม่ได้จับระดับน้ำนะครับคืออยากทำ พอมีอุปกรณ์ปุ๊บ ต้องทำละถ้าไม่ทำมันอยู่ไม่ได้คือมันเห็นแล้วนะมันมันมันตังหิดตังหิดนะเนาะ โดยที่ความอยากทำโดยที่ความอยากอยากมีอยากได้ แปลงผักยกพื้นแบบแคร่นะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับในฤดูฝน นะครับในเรื่องของ การระบายน้ำไม่ดีนะของพื้นที่ผมตรงนี้นะครับจะเห็นว่า เฉอะแฉะมากนะครับ นี่นะครับตรงนั้นเป็นกองปุ๋ยหมักแม่โจ้อยู่นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องขยับนะครับให้เก็บ ผลผลิตเสร็จก่อนแล้วก็ขยับจะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำการปูสไลด์แล้วก็ลงดินใน อี พี ต่อไปเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม